มิเกล อาร์เตต้า นายใหญ่ทีมอาร์เซน่อลเผยเหตุผลการเปลี่ยนบูคาโย่ ซาก้าออกช่วงครึ่งหลังเกมพรีเมียร์ลีก นัดบุกไปเยือนแมนซิตี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หลังจากปีกตัวกลั่นไม่ได้ลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษในเกมอุ่นเครื่องสองนัดที่ผ่านมา ซาก้ามีชื่อติดทีมชาติอังกฤษในชุดล่าสุดที่ทีมของกุนซือแกเร็ธ เซาเกต แพ้บราซิล หนึ่งต่อศูนย์ และเสมอเบลเยียม สองต่อสอง โดยขุนพลทีมอาร์เซน่อลถอนตัวก่อนการฟาดแข้งทั้งสองนัดเนื่องจากมีปัญหาทางด้านสภาพความฟิต อย่างไรก็ดี ซาก้าลงเล่นเป็นตัวจริงให้ทีมปืนใหญ่ที่เอติฮัดสเตเดียมได้ แต่อยู่ในสนาม เจ็ดสิบแปด นาทีก็ถูกเปลี่ยนตัวออกให้กาเบรียล มาติเนลลี่ลงเล่นแทน หลังจบเกมเสมอกับเรือใบสีฟ้าแบบไร้สกอร์ อาร์เตต้าถูกสื่อสอบถามถึงปัญหาของซาก้าตามระเบียบ โดยนายใหญ่ชาวเมืองกระทิงดุระบุว่าเป็นเรื่องของความอ่อนล้า อย่างที่คุณรู้กันว่าเขาร้างสนามไป สองถึงสาม สัปดาห์เพราะมีปัญหานิดหน่อย เขารู้สึกอ่อนล้า ตอนนี้เขายังไม่ได้ซ้อม เขาซ้อมแค่วันเดียวก่อนเกมนี้ เขาทุ่มเทอย่างเต็มที่แต่ เก้าสิบ นาทีในวันนี้หนักหนาเกินไป อาร์เตต้าให้เหตุผล แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ